เขาตัวของเขาเขามีปากอยู่สองทางเท่าที่ผมรู้นะครับโดยทั่วไปคือรากอยู่ที่หาอาหารกับปากไปปากไปเนี่ยมันจะเปิดตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสิบโมงเช้าพอสิบโมงมันปิดประตูไม่รับแล้วมันจะดูทางล่างอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าน้ำทางล่างมันไม่มีเราก็เติมทางใบแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว นะครับง่ายๆเรื่องแรงมันก็อยู่ได้อยู่ที่พวกเราขยันพอหรือยัง ขยันพอไหมครับ ในหลวงก็ยังขยันเลย เราเป็นใครล่ะครับ เราเป็นใครเราเป็น ชาวบ้านธรรมดาผมก็ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยเพราะเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ยังทำให้เราขนาดนี้นะครับนี้พอทำได้แล้วพอเออปุ๋ยเออ ปุ๋ยพืชสดก็คือต้นต้นถั่วพร้า เราต้องมาใช้ระบบบริหารจัดการตอนนี้เรายังไม่มีเราไปขอเขาก่อน เราจะขอเขาทั้งปีทั้งชาติไหมครับ ศักดิ์ศรีความเป็นคนเราก็มีทำไมเราจะต้องขอแต่ในเบื้องต้นเราไปขอเขาก่อนบางคนเอามาปลูกปลูกเสร็จปุ๊บขายไปหมดเลย เขาหน้าไปขอใหม่ไม่เอาครับทำงานผมเราต้องอยู่อย่างมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นครั้งนี้เรายังไม่มีเอามาให้เราก่อน แต่เมื่อท่านเอาไปแล้วสมมติว่าคุณเอาไปร้อยกิโลเมื่อปลูกได้แล้วร้อยกิโลต้องเอามาคืนนายอำเภอ ผมจะเก็บไว้ให้พวกเรา อ่าดีไหมครับเก็บไว้ให้พวกเรา เท่าที่เหลือที่เหลือทั้งหมดเอออีกร้อยกิโลคุณเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในปีหน้า ร้อยกิโลคุณเอามาคืนนายอำเภอแล้วที่เหลือขายสถานีพัฒนาที่ดินให้หมดเลย แล้วถ้าท่านทำได้จริงได้ผลจริงเนี่ยมันเพิ่มผลผลิตมันเพิ่มเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราดีไม่ดีจะดีกว่าราคาข้าวอีกข้าวตัวนี้เราต้องขึ้นรถทหารเอาไปขายแต่พอไอ้ ตัวพระ ขายได้เลยครับ พัฒนาที่ดินเข้ามาซื้อถึงที่มีเท่าไหร่รับซื้อหมดแต่ไอ้ร้อยกิโลอย่าขายนะถ้าใครขายไปมาขอได้เพิ่มใหม่ผมจะลงทะเบียนไว้ผมไม่ให้ ถามนี้ปลูกถั่วพร้ามีปัญหาไหม มี มีไหมครับ มีคือ วัวควายรู้เรื่องไหม ไม่รู้ปล่อยมันไปมันก็ไปคนที่รู้ก็คือเราคือเจ้าของ ถ้าผมเป็นเจ้าของวัวควายบ้านนี้ปลูกถั่วพร้าสมมติบ้านนี้เขาก็ไม่มีจะกินแต่ผมมีอะไรจะกินเลี้ยงวัวไว้ยี่สิบสามสิบตัวถ้าผมปล่อยไปผมเอาเปรียบชาวบ้านไหม
เอาเปรียบ
เราจะเอาเปรียบกันทำไมครับเราเป็นลูกในหลวงเหมือนกัน วัวควายตั้งสามสิบตัวโอ้โหราคาเป็นหมื่นแสนสงสารเพื่อนมนุษย์สงสารเพื่อนเราในหมู่บ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรณรงค์คุยกันเรื่องของวัวควายเก็บให้ดีนะครับขนาดตอนหน้านาเรายังเก็บได้เลยทำไมหน้านี้ถั่วพร้ามันขายได้ทำไมเราเก็บไม่ได้นะครับเก็บถั่วพร้าไว้เออโทษเก็บวัวควายให้ดีดูแลบริหารจัดการให้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาวาง วิธีแนวทางกัน สุดท้ายเนี่ยผมจะใช้วิธีแบบเคยเห็นตำรวจเขาล็อกล้อไหมครับที่กรุงเทพจอดรถผิดทางแล้วล็อกล้อ อ่าอันนี้คือยาแรงถ้ายังปล่อยเพราะว่าผมขับรถกลางคืนผมก็ขับ เดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อสเจ้าหน้าที่ผมขับรถตระเวนกลางคืนถ้าส่องไฟไปแล้วเห็นกลางทุ่งนาเห็นไฟสีฟ้าตาสีฟ้าสีฟ้าท่านอย่าคิดว่าผมขโมยวัวนะครับ ผมไม่ได้ขโมยวัวควายผมจะจูงวัวควายแล้วไปฝากไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจะทำหน้าที่เหมือนตัวล็อกล้อรถแต่ล็อกขาควายไว้ แล้วถ้าใครอยากได้คืนเจ้าของไปถ่ายคืนกับนายอำเภอดีไหมครับ
ดี
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวางกฎของหมู่บ้านกันไว้ นะครับ เราอยู่ที่นี่เราก็วางกฎระเบียบของเราเองไม่ต้องให้ใครมาบังคับเรานะครับแล้วผมจะช่วยแต่อย่าไปบอกผู้ใหญ่บ้านนะครับเดี๋ยวพวกเราจะ ไปเกลียดผู้ใหญ่บ้านถ้าใครจะเกลียดให้มันเกลียดผม นะครับผมยอมรับใครจะเกลียดให้มันเกลียดผมนะเพราะฉะนั้นผมเรียนท่านนะครับผมมาที่นี่บางคนถามว่าจะไปอยู่กี่เดือนจะไปอยู่กี่ปีผมบอกอย่าถามถ้าพวกท่านมีความเข้มแข็งเหมือนกับคนที่ภาคกลางภาคอื่นๆ ไม่ต้องมีนายอำเภอก็อยู่ได้จริงไหมครับ ภาคกลางเนี่ยนายอำเภอผู้ว่ามาก็ไม่สนใจเราเฉยๆเพราะเขาเข้มแข็งมาไม่มาเขาก็หากินของเขาได้แต่ของเรานี่มันเรายังไม่เข้มแข็งพอรอดูว่านายอำเภอจะไปอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีมาสามเดือนแปดเดือนไปแล้วทำไมต้องเอาชีวิตไปฝากกับนายอำเภอตัวเล็กๆอย่างผม ท่านคิดเองเป็นนะครับเรามาช่วยกันตอนนี้ส่วนราชการหลายส่วนช่วยกันแล้วพวกเหลือแต่พวกเราชาวบ้านเนี่ยที่ จะต้อง รับประโยชน์เองทำเอง บริหารจัดการเองรับประโยชน์เอง ผมจะทำอย่างเป็นระบบผมไม่ได้เก่งแต่ผมน้อมนำมาจาก แนวพระราชดำรัสหรือพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทั้งนั้นเลยนะครับเรามาใช้ผมไม่ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนถูกพระผมก็ไม่รู้จักผมก็ถามในหมู่บ้านเนี่ยเขารู้นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเข้าไปในหมู่บ้านไปพบท่านบ้างเจอผมนะครับก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้การต้อนรับขับสู้อะไรมากมายอย่างไรนักขอให้ปริปากพูดกับผมผมพอใจแล้วครับ ผมพอใจแล้วนายอำเภอไม่ใช่เทวดาผมไม่บอกหลายที่แล้ว นายอำเภอก็หายใจเหมือนกับพวกเราก็กินอาหารเหมือนกับพวกเราขับถ่ายเหมือนกับพวกเรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราทุกคนขออย่างเดียวให้ท่านเมตตาผม นะครับมาช่วยผมแล้วผมจะช่วยคนเขวาสินรินทร์แห่งนี้วันนี้นะครับแล้วเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ผมดีใจมากที่สุดคือมีระดับจังหวัดมีท่านปลัดจังหวัดคอยเป็นพี่เลี้ยงใหญ่ให้คำปรึกษามีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคอยที่จะประสานงานกับหน่วยงานต่างๆระดับจังหวัดที่เกินศักยภาพของพวกเราท่านจะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราช่วยตบมือเป็นกำลังใจให้ท่านครับ ผมคิดว่าท่านก็คงจะเมตตากับพวกเราตลอดไปนะครับแล้วก็ วันวันนี้เป็นการเปิดตัวโดยคุณประสิทธิ์เนี่ยเขาใช้เมล็ดถั่วของเขาเอง สองร้อยเจ็ดสิบกิโล ผมประสานงานกับสำนักพัฒนาที่ดินที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับเขาจะให้เราประมาณ สามหมื่น ตันไม่ก็สามสิบตัน สามหมื่น กิโลแต่ตอนที่ผมหาข่าวตอนนี้ไม่พอแล้วครับไม่พอนะครับก็เดี๋ยวจะไปเอ็มโอยูติดต่อเขานี้ได้นำเรียนท่านปลัดจังหวัดกับท่านรองผู้ว่าให้ท่าน ขอความเมตตาท่านช่วยประสานงานถ้า เขาไม่สามารถจะให้เราฟรีได้เงินมากกว่านี้ผมจะขอยืม นะครับจะขอยืมแล้วก็เราจะใช้คืนเขานะครับเรามาใช้ก่อนนะนะครับในที่นี้ใครเลี้ยงวัวควายไหมครับ รู้ครับ ดีครับผมจะสนับสนุนในสิ่งไหนที่มันมันทำให้เราเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้เอาเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงวัวควายเนี่ยอย่าปล่อยให้เทวดาเลี้ยงอย่างเดียวครับช้า เราต้องมีวิธีบริหารจัดการให้มันโตเร็วๆให้มันดีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยอีกทีนะในรอบนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพี่ป้าน้าอาของผมนะครับที่จะมาช่วยกันทำแผ่นดินของสิรินแห่งนี้ให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองให้ได้ครับ ครับ